ก่อน เอาเอาเออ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 ถงบักม่วงถงนั่นดิหอบใส่ละไป จะได้ติ เอาอยู่เอ้ยมียายน้อมเนาะบ่แล้วแล้วมาเบิ่งเขา
อยู่เอ้ยล่ะเอ้ย
มาแต่ผสมมาเลยติ
มาแต่ประชุมมาเลยนะอยู่เอ้ย ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวัน
มียายน้อมแล้วบ่แล้วแล้วเบิ่งแล้ว ตื่นขึ้นแล้วไปอันไล่น้องไปนะไปจอบเบิ่งตาน้ำ เพราะว่าละวานแล้วนะบ้านนี้มาแต่ประชุมมาได้โอกาส พาข่อยไปแด่พาข่อยไปแด่พะนะ นี่แหละเราน้องเอ้ย สิได้คืนมาใหม่ ไปตั้งหลักเฮียนได้เปลี่ยนเสียเปลี่ยนผ้าก็ยังสิคืนมาใหม่
อีเอ้ยมึงได้ผู้เห็นหน้าดีอะไรอีเอ้ยมึงห้ามเปลี่ยนเจ้าเด้อ มึงได้ผู้เห็นหน้าดีคักดีไหนหามึงอย่าเปลี่ยนเจ้าเด้ออย่าเปลี่ยนเจ้าเด้อ
แล้วอยากกินหยังซื้อแล้วสิโลดติ
เออ
แม่โคโศกเอ้ยอย่าญาติน้ำญาติไหนเด้อแม่จ๋าเอ้ยขึ้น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  หญ้าเน่าขาวเขียวเด้อแม่เอ้ยหญ้าเน่าขาวเขียว ที่ให้หนทางแต่ว่าก็บ่มาสู้แล้วดอกให้เราหนทางขึ้นซะ เออขึ้นเด้อแม่เด้ออย่าย่านน้ำเด้อแม่